สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบกับ kaykai พาแซ่บอีกแล้ว มาเดึกเลยค่ะมื้อนี้เพราะว่าค้าตะแกงอัน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้หม้อใหญ่พี่น้องเอ้ย มาค่ะมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้อง พอได้เห็นหน้าเจ้าพอได้เว้าปลาใสเฮ็ดแล้วแล้วก็กินตัวบัดนี้พี่น้อง จะจงไว้ไหมล่ะ แกงใส่ แกงหน่อไม้ใส่ หนอนไหม ใส่จิ้งหรีด โอ้ยน้ำลายไหล แม่เข้ามา มา มาด้วยพี่น้องใส่ข้าวโพดอ่อนพร้อม ใส่ฟักทอง มาค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยพี่น้องหม้อใหญ่ๆเลย ข้าวเหนียวฮ้อน โอ้ยเหงาหลาย ก่อนอื่นขอกราบขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม จังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะด้วยค่ะกินเสียบมวนๆน้ำกันเอา จะคิดอย่างไรไร บอกเจ้าของอะนะ บอกเจ้าของมาค่ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆอุ้ยซ้อนอยู่ใส่ล่ะ โอ้ขอซ้อนเนี่ย เดี๋ยวไปเอาซ้อนกันด้วยพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆกันพี่น้อง แกง หน่อไม้รวม ใส่ทุกอย่างเลย ที่แรกจะใส่หนอน คือพี่น้องเคยกินบ่หนอนไหมไหมที่ยังไม่ได้เข้าฝักนะ โลละ300กว่าบาท จิ้งหรีด มาค่ะพี่น้อง แกงเห็ดอำลำ ใส่เห็ดนางรมหลวง แซ่บค่ะ หมอนใหญ่พี่น้อง คือแกง หมอนง่ายเลย ครับ แกงใส่จิ้งหรีด กับหนอน ต้นไม้ล่ะ หนอนที่ไม่ได้เป็นดักแด้นี่พี่น้องเป็นหนอนที่ไต่ดึบๆอยู่ไหม แซ่บคือเก่า แซ่บ อยากฮู้วิธีการเฮ็ดกะย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่ง หม้อบักใหญ่ กระทะบักใหญ่ จ้ะ สุดยอด เห็ดนางฟ้าหลวง ก็มาแกงใส่แซ่บกัน สุดยอด ถ้ามีดักแด้ เจ๊ก็แกงใส่ดักแด้ อันนี้มันเป็นตัวหนอนไหมคะ ตัวหนอนไหม บางคนก็สิบ่มักเนาะ แต่เก๋ก็กินได้หมดละ แซ่บ มันคืออันแมงละงำ ตัวหนอนน่ะ รสชาติเหมือนแมงละงำเลย ใส่ฟักทอง ใส่ข้าวโพดอ่อน แซ่บอีหลีพี่น้อง อำลำ ยำบักพริกใส่รสเนาะ จิ้งหรีดก็เป็นจิ้งหรีดไข่ไหมพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยนะ กินตัวใดกับมันตัวนั้น ชอบ สุขกายสบายใจทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรเราก็ตาม ใจสบายๆ คันมีหนี้ก็ไปขอผ่อนผันหนี้ ถ้าเขาบ่ไหว บอกเจ้าของอะนะ คนหนี้หลาย ผู้ใดเป็นเจ้าหนี้ตอนนี้ก็อย่ามาถามเด้อค่ะ แซ่บหลายนะ มันคำสิเว้า เห็ดนางรมหลวงนี่ก็ยำๆก็ดังปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด มันเสียงหยังล่ะ เอากล้อง
ไม่รู้
ไม้บรรทัดบ่
น่าจะใช่
เป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดหล่นใส่พื้น แซ่บ แซ่บหลาย กินฮอดบ้านเด้เนาะ มันแซ่บ พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บรอบดึก นั่งลักซดผู้เดียวน่ะ ไม่ไปกินน้ำนี่พี่น้อง หน่อไม้ ฟักทอง แซ่บ อันใบยะนางกันยองแบบว่า ต้มใส่ใบเลยพี่น้อง สไตล์เก๋ ยำกินไปนำกันโลด มันจั่งได้อรรถรส ไปเฮ็ดดีเฮ็ดเนียนหลายมันก็ มักแบบนี้นะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ แซ่บ ตักกินนี่